ใจเดียวจานมา จานมาเร็วจาน
ใจดีมาแล้ว
เอามาสามจานเลยความสามารถล้นเหลือ นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan and Friends มีคน request อยากดูคลิปทำอาหารของพวกเรา
ที่ทำอาหารนี้ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะ
ไม่ได้ทำนานมากเพราะว่าเวลาทำนี่คือทุลักทุเลมากอะแล้วแบบคือต้องไปทำตามซอกหรือตามซอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่กล้าถ่าย เมนูของเราเนี่ยยังไม่รู้นะยังไม่มีชื่อแต่ว่าเรารู้แล้วว่าวัตถุดิบอะของเราจะมีอะไรบ้างเชฟของเรานี่จากกอลองเบอร์เลยนะ ลองก็เบอร์ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบกันที่แมคโครไปเลยลุย
นี่ตื่นก็หมดเลยพอบอกลุยปุ๊บ แล้วหมากินพวกน้ำปลาได้ไหมพี่
เดี๋ยวเหอะ <laughs> ไม่ได้ดิ
ไม่ไม่ได้เลยนะสักนิดก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ชอบทำอาหารให้หมาเพราะว่าทำอะไรก็อร่อยไงรู้สึกว่าแบบโห master chef มาเองอะไรอย่างเงี้ย
นี่อันนี้คือสูตรอะไรพี่
จริงๆพี่จะดมทุกอย่างเลยนะดมเนื้อดมอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่กับหมามากไงเราก็ติดนิสัยหมาหมาก็ติดนิสัยเรา
ยอดที่หมากินใช่ไหม
เอ่อยอดที่หมากินนะคะ สบายดี โย
โอ้โห
อย่างแรกเนี่ยเราก็คือ ต้องทำทุกอย่างให้สุกก่อน
ไม่ต้องน้ำมงน้ำมันเนอะ
ไม่ต้องไม่มีน้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้น
โอ้
ง่ายมากทำอาหารหมาเนี่ยใคร
เพราะมันไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเนอะ
ใครใครก็ทำได้เอาดีๆเราทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
เพราะว่าหมากินอร่อยหมด
ปลุกความเป็นเชฟในตัวเอง
อย่างหมาเราตัวหนึ่งสามสิบโลนี่มื้อหนึ่งนี่ต้องประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวแล้วแต่อายุอย่างเจไดก็อาจจะแบบเนื้ออาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยเริ่มอายุมากแล้วไง
อืม
เราก็แบบเหมือนคนน่ะเนาะอันเนี้ยโอ้โหเชฟมาแล้ว
เชฟจุ๊มเหม่งมาแล้ว เชฟจากกอลองเบอร์เลยนะ
คือระหว่างที่เราต้มเนื้อต้มอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปหั่นผักผู้ช่วยไปช่วยหั่นผักก่อนเร็วอย่ามาแถวนี้ไปไปหั่นผักเร็ว
จุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มเหม่งมีอะไร
คือเชื่อไหมว่าเวลาทำอาหารอย่างเงี้ยคนที่เหนื่อยที่สุดคือคนไหนรู้ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ ใจดีเนี่ยเขาจะ alert มากเวลามีคนทำอาหารแล้วเขาจะแบบนั่งท่าเนี้ยเป็นชั่วโมง ไม่ไปไหน
อืม
เฝ้า ถ้าเกิดว่าขังอยู่ในห้องอ่ะใจดีจะวุ่นวายแบบอื้ออะอื้ออะร้องอีอะอีอะเดินคุมเดินคุม
แต่ว่าตอนเรายังไม่ทำ
สำรวจตลอดนี่คือทีมงานของเรานะคะจริงๆแล้วแบบแป้นมาแค่แบบตอนแรกเองจริงๆแล้วให้คนอื่นทำหมดเลย <laughs> คือทุกคนที่อยู่กับเราต้องทำอาหารหมาเป็น <laughs> ตอนที่ผ่าตัดไส้ติ่งมาโอ้โหแผลฮิวเร็วมากจุ๊มเหม่งเวลาเจอหน้ากันนะมันต้องอย่างเงี้ยอึช
อ๋อไม่แท็กมือด้วยแท็กพุง
แผลพุงหมอที่ผ่าคำแรกที่ถามไอ้รอยตรงพุงคุณอะรอยอะไรครับ <laughs> มันเป็นรอยแบบ
รอยข่วนใช่ไหม
อ๋อเท้าหมาค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็เมาส์มอยกันเนี่ยพี่แป้นก็คุยกันอยู่
อืม
นี่เขาเล่าเรื่องหมอไอ้นี่ก็คุยกันจอกแจ๊กจอกแจ๊ก
เวลาเราทำเสร็จแล้วงี้ใช่ไหมเราก็ต้องเอาขึ้นที่สูงไม่งั้นหมด เราต้องเอาไปซ่อนก่อน แล้วดูดิ จ้องแบบ ล็อกเป้าแล้วอ่ะคือเราเลยต้องเอามันเก็บไว้บนนี้ก่อน
อ๋ออย่างนี้
อยากจะบอกว่าตอนเด็กๆนี่คือทำอาหารอร่อยมาก
อืม
เนาะ
ไปเวขิงไปเวโมซะแล้ว
ระหว่างรอลองมาดูความสามารถพิเศษของใจดีอีกอย่างหนึ่งไหมใจดีเอาจานมา จานมาเร็วจานเอาจานมาเร็ว เอามาสองจานเลย
ใจดีมาแล้ว
เอามาสามจานเลยไม่ใช่สองจานความสามารถล้นเหลือ นี่ สามจาน
คนเลี้ยงมาดีไง
โอ้โหเนี่ยต้องให้แล้วอย่างเงี้ยไม่ให้ไม่ได้ละเอานี่นี่อะไร
เอ อ อาจัด
เอ็กต้ารอบที่หนึ่ง
เขาเรียก
appetizer
เขาเรียกออเดิร์ฟเมนูออเดิร์ฟก่อน
เนี่ยคือใจดีความสามารถพิเศษคือเขาสามารถให้หาของได้อย่างสมมุติว่าแบบใจดีหิวไหมใจดีกินข้าวไหมเขาก็จะแบบหาถุงขนมหรือว่าเอาจาน ให้รู้ว่าใจดีจะกินแล้ว ตอนนี้แบบ ลูกค้าเราหลับรอแล้วนะเดี๋ยวเรามาปลุกลูกค้ากัน คุณลูกค้า
โอ้โห
ลูกค้าแบบ ตื่นปุ๊บกินปั๊บ
ผมมาเกษตรถึงที่เลย
ทำทีนี่คือทั้งวันอะ วันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรอ่ะนอนนอนนอนลูกค้าคะคุณลูกค้าไม่นอนเลย อ่ะนอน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 เดี๋ยวปลุกมากินนะโอเคโอเคใจเย็นเย็น เฮ้ย สั่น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 
อ้าวไปแล้วครับลูกค้า
เฮ้ยใจดีใจเย็นๆคอยก่อน
โอ้โห นี่มันสลัดบาร์นี่ อืม ลูกค้าไม่น่าจะสนชามนี้ลูกค้าสนกะละมังนี้แทน
ขออนุญาต ขออนุญาต
ถ่ายก่อนเลย
โอ้โห
โหสวย
เนี่ย พอแล้วอะกินเลยได้เวลากินแล้วไม่ต้องรอแล้ว
เอามานี่มานี่มานี่
บุฟเฟ่วันนี้บุฟเฟ่สุดยอด
ใจดีกินเหมือนไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันอ่ะ
แล้วคือวันนี้กินทั้งวันด้วยนะประเด็น
ใช่
ใช
ง่งมาก
ใจดีเปียวจานมาใจดีเปียวปลาจาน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 อยู่ไหนจานหนึ่งจานอยู่ไหนจานจานโอ้โหอย่างเร็ว มามามาใจดีมานี่ใจดีมานี่
ตอนแพ็คใช่ไหม
กินเผื่อสองวันไปเลยลูก
ใจดีอย่าเพิ่งใจดีโอ้โห
พี่หงเหมือนจำได้ว่าเรา
โอ้โห หมดแล้วใจดีมันหมดแล้วโอ้โหโอ้ยเมื่อไหร่จะอิ่มเนี่ยใจดี
โอ้โห มีจังหวะติดคอด้วย
คือพี่ว่ามันแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองอิ่มแล้วอ่ะมันแบบเหมือนกับว่ามันต้องกินอ่ะพอแล้วลูกใจดีเดี๋ยวมันอ้วกแตก ดูมันดิ ใจดีพุงจะแตกอยู่แล้วจริงๆอันนี้คือกินได้เลยนะ
ครับ
ใส่น้ำปลาหน่อยคืออร่อยมาก
อ่า
แล้วเราไปดูจุ๊มเหม่งกันจุ๊มเหม่งหลับแล้ว อันนี้คือชามสุดท้ายเพราะว่าเมื่อกี้ใจดีมันกินจนกระเพาะคากแล้วไง พุงแบบหลามมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุ๊มเหม่งกันว่า
อ๋อถ้าเอาไปใกล้ๆจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออเดี๋ยวให้ใจดีก่อนอันนี้คือยังไม่หยุดยังไม่หยุดป้อนป้อนคุณชายก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อกี้จุ๊มเหม่งน่าจะแบบเหมือนฝันว่าได้กินอาหารนะ <laughs> สะดุ้งแบบสะดุ้งสะดุ้งแรงมาก
เวลาจุ้มแบบว่าถ้าเกิดตัวเองกินไม่ไหวแล้วมามองคนอื่น มันจะอารมณ์เสียด้วยนะ
อ๋อหงุดหงิด
อารมณ์เสียว่าคนอื่นกินได้ไงมันกินไม่ไหว
โอ้โห
อันนี้คืออาหารหมาทั้งหมดสิบสี่วัน ทำลายสถิติ นี่ขนาดใจดีกินไปแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ <laughs> จำนวนที่ใจดีกินไปนี่คือพุงแบบหลามมากเมื่อกี้คือนอนพุงหลามอะ
ชื่อเมนูว่า
ชื่อเมนูยังคิดไม่ออกเลยช่วยยังคิดหน่อยนะคะว่าแบบเมนูอะไรดีสำหรับพวกเราวันนี้
โอ้โหดูดิ
คือหมามันชอบสีฟ้าไงมันมองเห็นสีฟ้าเราก็เลยต้องทำอะไรที่แบบ
อ๋ออ่าแต่สีนี่ดูดูดีนะ
ให้มันสีฟ้า เออการที่เราทำไว้นานๆนะมันจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาทำอาหารทุกวันไงแล้วก็จริงๆเดือนนึงมันทำแค่สองครั้งเองแล้วมันก็ไม่ได้ยากการทำอย่างเงี้ยมันสบายใจกว่าว่าเรารู้แหล่งที่มาที่ไปรู้แบบอาหารว่ามันสดแค่ไหนอะไรเงี้ยดมทุกชิ้น
อ่า ครับ ดมหมดดมหมด
<laughs> สบายใจว่าหมาเรากินสิ่งที่ดีมีประโยชน์
นี่ อันนี้อันนี้คืออะไร
ไหมไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อิ่มเหรอ
โอเคครับขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตาม จุ้ม จุ้มมาช่วยหน่อยอันนี้แบบเขินว่ะ
แม่แม่เหนื่อยทั้งวันแล้ววันนี้เสียดายไม่ต้องคืนลูกเดี๋ยวแม่แสบคอลูกไป หลบมา หลบมาหลบมาหลบมาเลย
ปีนี้เราตั้งเป้าที่จะได้หนึ่งล้านซับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้จุ๊เหม่งด้วย
ขอบคุณมากเลย บ๊ายบายค่ะ กินหนึ่งวันอยู่ได้หนึ่งเดือน